รองนายกรัฐมนตรีเปิดงาน เทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ 40 เพื่อแสดงถึงความพร้อมของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ตามแนววิถีใหม่สร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยว นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยในโอกาสเป็นประธานเปิดงาน เทศกาลเที่ยวเมืองไทยประจำปี 2565 ครั้งที่ 40 ระหว่างวันที่ 18-22 กุมภาพันธ์นี้ ณ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นว่า เพื่อแสดงถึงความพร้อมของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ตามแนววิถีใหม่ สร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ โดยปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับโลกวิถีใหม่ ให้ปี 2565 เป็นจุดเริ่มต้นปีท่องเที่ยวไทย Visit Thailand Year 2022 Amazing New Chapters สร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่าประทับใจและแตกต่าง นำไปสู่การสร้างรายได้แก่เศรษฐกิจฐานราก
เราได้รวบรวมความมหัศจรรย์ของการท่องเที่ยววิถีใหม่ไว้ในที่ที่เดียวสร้างความเข้าใจชักชวนนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวประเทศไทยทั้งเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นและอื่นๆอีกมากมายให้ทั้งชาวต่างชาติทั่วโลกและคนไทยได้ภูมิใจในความเป็นไทย
ทั้งนี้ผู้เข้าชมงานจะได้สัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวมุมมองใหม่ ส่งต่ออัตลักษณ์ท้องถิ่น กิจกรรมชุมชน และการแสดงเชิงวัฒนธรรมร่วมสมัยผ่าน 5 โซนหมู่บ้าน และประสบการณ์ท่องเที่ยวใน 4 โซนกิจกรรม ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ที่เข้มงวด เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ TAT Contact Center หมายเลข 1672